ตอนนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของครีมทาฝ้าให้ดูกันนะคะ โดยใช้ครีมทาฝ้ามิสครีมค่ะ ใส่ลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ ตัวถัดไปตักครีมที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป ใส่ลงไปนะคะ และต่อไปค่ะเป็นเซรั่มราคาหลักพัน หยดลงไปในน้ำในบีกเกอร์ที่เราเตรียมไว้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นใส่สารทดสอบ หยดลงไปให้เท่ากันนะคะ ทั้ง 3 ตัว แล้วเรามาดูผลกันค่ะ ครีมทาฝ้ามิสครีมของเราเข้มข้นจริงหรือเปล่า เห็นผลจริงไหม หายจริงไหมนะคะ จากการทดสอบค่ะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จะค่อยๆใสขึ้น ใสขึ้นนะคะ จนขาวใสขนาดนี้เลย ถัดไปเป็นครีมตามท้องตลาดค่ะ เมื่อเราคนไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำในบีกเกอร์มีการเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีดำ เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แสดงว่ามีสารแปลกปลอมต้องห้ามเจือปนอยู่ สุดท้ายค่ะเป็นเซรั่มราคาหลักพัน จะเห็นได้ว่าเมื่อเราคนไปแล้วนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ใสขึ้นค่ะ มาดูกันชัดๆค่ะ ครีมของเราเข้มข้นมาก เห็นผลจริง มิสครีม Anti Melasma ครีมทาฝ้า ตัวนี้ช่วยสลายฝ้ากระจุดด่างดำสูตรเร่งด่วน 10 เท่า สำหรับคนเป็นฝ้ามานานหายยากดื้อยาใช้อะไรก็ไม่เห็นผล ท้าพิสูจน์ 14 วันจางลงใช้ต่อเนื่องหายขาดค่ะ